เอาละครับตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับเดินทางออกจาก บริเวณพุทธคยานะครับที่ผมพักที่โรงแรมเล็กๆในพุทธคยานะครับซึ่งเปลี่ยนไปหลายที่เดี๋ยวก็จะเก็บตกเรื่องที่พักอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่รู้จักพระอาจารย์ประจวบทิตสาโรนะครับแล้วก็ท่านครูบาวชิระปานศรีนะครับพระทางเวียงจันทร์ประเทศลาวรู้จักเนื่องจากว่านั่งรถมาจากราชคฤห์ด้วยกันนะครับเสร็จแล้วก็ท่านก็แยกย้ายไปพำนักตามวัดตามสถานที่ของท่านผมก็พักโรงแรมนะครับแต่วันนี้โอกาสดีครับก็คือติดต่อท่านได้แล้วก็ปรากฏว่าท่านก็อยากจะไปดงคสิริก็เลยได้ไปด้วยกันครับก็ทั้งครูบาวชิระแล้วก็ท่านพระอาจารย์ประจวบนะครับแล้วก็รู้จักกับพระอาจารย์อริยะนะครับซึ่งเป็นพระอินเดียท่านพูดไทยได้นะครับพระอาจารย์อริยะเนี่ยท่านอยู่รัฐอุตตรประเทศก็เลยตัดสินใจเดินทางมาด้วยกันนะครับให้ดูบรรยากาศข้างทางก่อนนะครับน้ำเนรัญชราเนี่ยก็จะบรรจบกับแม่น้ำอีกสายหนึ่งนะครับแม่น้ำเนรัญชรานี่ตอนนี้เขาเรียกกันว่าแม่น้ำลิลาจันทร์นะครับก็จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโมหนีนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เรียกว่าแม่น้ำฟันกุแต่ถ้าดูใน Google Map ก็ทางแม่น้ำโมหนีและแม่น้ำเนรัญชราก็จะรู้สึกว่าจะเขียนว่าฟันกุนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องแม่น้ำทั้งสองสายเรื่องอาสมของชฎิลที่พุทธองค์ทรงแสดงอิทธาภิสังขารหรือว่าเรื่อง เขาคยาเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีนึงรวมถึงสระมุจลินของจริงที่อยู่ห่างจากเจดีย์พุทธคยาออกไปทางทิศใต้ประมาณสัก3 กิโลเมตรผมก็จะพาท่านไปชมเหมือนกันแต่วันนี้เรามาดูที่เขาดงคสิริซึ่งเป็นสถานที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานะครับก็คือทรงทรมานพระวรกายเพื่อที่จะแสวงหา ทางหลุดพ้นนะครับแต่ไม่สำเร็จ เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับนะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับคือจะเล่าว่าเมืองคยานี่เป็นเมืองที่ยากจนที่สุดในอินเดียเขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นเมืองที่ยากจนมากเนื่องจากมีเรื่องของ วรรณกรรมทางฮินดูอันนี้เป็นโรงงานผลิตนะครับเป็นโรงงานผลิตอิฐนะครับ อิฐมอญอิฐแดงใช่ไหมครับผมก็เขาก็จะขุดดินมาเผานะครับ ก็ทางคยานี่ก็จะมีคำสาปเรื่องของคำสาปขององค์นารายณ์ที่สาปว่าให้ที่นี่เนี่ยก็คือแห้งแล้งกันดารนะครับแต่ก็มีพรให้อยู่นะครับก็คือว่า ถ้าใครมาทำนองว่ามาปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไรอยู่ที่เนี่ยก็จะแบบเกิดอานิสงส์มากแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือเป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่เจริญเนื่องจากโดนคำสาปนะครับ เอาละตอนนี้เรามาถึงข้างหน้าแล้วนะครับเนี่ยข้างหน้าเราก็จะเห็น ต้นไม้ผมก็จำไม่แล้วต้นอะไรมั่งทีแรกก็จำได้อยู่จะขยายดูก็ไม่ค่อยจะชัดนะฮะ ก็ต้นพุทราก็เยอะครับพุทราขี้นกนะครับแล้วมาถึงปุ๊บก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับตามครับตามทำไมเขาก็จะให้อยากให้เรานั่งนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าแรงยังดีก็เดินนะครับเพราะไม่ได้ชันมากเลยครับตรงเนี้ยเทียบกับเขาคิชกูฏแล้วโอ้โหที่นี่ไม่ชันเท่ากับเขาคิชกูฏเลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะอุดหนุนกระจายรายได้ก็เป็นเรื่องดีนะครับนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเขาดงคสิริเดี๋ยวระหว่างทางเดินนี้ผมเล่าความเป็นมานิดหนึ่งนะครับก็คือโน่นแหละสมัยที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จออกผนวดแล้วนะครับ แล้วก็ทรงเดินทางมาที่เมืองราชคฤห์นะครับก็ได้มาพบพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็ขอให้ออกมาปกครองบ้านเมืองร่วมกันจะทรงแบ่ง ราชสมบัติให้พุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธตอนนั้นเป็นโพธิสัตว์อยู่ครับทรงปฏิเสธว่าทรงแสวงหาทางหลุดพ้นนะครับ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยให้พระพุทธองค์ทรงปฏิญญาว่าถ้าเกิดทรงสำเร็จมรรคผลแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ขอให้มาโปรดพระองค์กับชาวเมืองราชคฤห์ด้วยนะครับหลังจากทรงรับปฏิญญาแล้วเนี่ยก็ทรงไปศึกษาหาความรู้นะครับกับใครกับ ท่านอาจารย์อาราลดาบทนะครับอาราลดาบทนี้เป็นอาจารย์ที่สุดยอดนะครับเรียกว่าปรมาจารย์เลยนะครับคู่กับใครคู่กับท่านอุทกดาบทรามบุตรนะครับทั้งสองท่านนี้เป็นสหายกันนะครับ พุทธองค์นี่ทรงไปสำนักของท่านอาราลดาบทกาลามโคตก่อนนะครับหลังจากนั้นทรงบรรลุฌาน4และอรูปฌาน3นะครับก็คือรวมเรียกว่าสมาบัติ7นั่นแหละนะแล้วก็พอสำเร็จแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่ทางก็กราบลาอาจารย์นะครับอาจารย์ก็เลยแนะนำให้ไปหา ท่านอุทกดาบทนะครับรามบุตรแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงศึกษาที่สำนักของท่านอุทกดาบทรามบุตรนี่จนบรรลุอรูปฌาน4นะครับก็คือพูดง่ายๆคือณตอนนั้นก็ได้สมาบัติ8นะครับคืออาราลดาบทเนี่ยได้สมาบัติ7ส่วนท่านอุทกดาบทนี่ได้สมาบัติ8แต่พุทธองค์สำเร็จแล้วก็ทรงไม่เห็นว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้ครับก็เลยกราบลาอาจารย์อุทกดาบทเนี่ยออกไปแสวงหาธรรมต่อก็เลย เดินทางมาทางเนี่ยครับทางกยาหรือคยาเนี่ยแต่อินเดียเขาเรียกกยาเนี่ยครับก็ทรงเห็นว่าเป็นที่รมณียสถานมีแม่น้ำมีอะไรชัยภูมิเหมาะสมนะครับถึงกับทรงเปล่งพระอุทานเลยนะครับว่าโอ้ นี่สถานที่เนี้ยสมควรจะเป็นชัยภูมิเป็นที่ตั้งแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยตรงนี้แหละเหมาะแล้วหลังจากนั้นก็เลยทรงเสด็จขึ้นไปบนเขานี่ครับเขาดงคสิรินี่ครับก็จะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับคือเสด็จขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาตอนแรกก็อยู่องค์เดียวนะครับอยู่องค์เดียวแต่พระองค์นะครับทรมานพระวรกายอยู่เดี๋ยวผมเล่าย้อนกลับไปอีกในสมัยที่ทรง ประสูติแล้วมีฤาษีกาลเทวินนะครับฤาษีหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือท่านอสิตดาบสท่านก็ยืนยันก่อนแล้วว่าเนี่ยพระราชกุมารเนี่ยจะต้องได้สำเร็จมรรคผลตรัสรู้นะเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลังจากนั้นก็มีการคัดเลือกพราหมณ์มาแล้วคัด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 จนเหลือเฉพาะพราหมณ์หัวกะทิ8คนถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือท่านอัญญาโกณทัญญะนี่แหละแต่พราหมณ์คนอื่นน่ะเขาลงมติว่าถ้าอยู่โลกจะได้เป็นมหาจักรพรรดิถ้าได้ออกบวชถึงจะ ได้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้ตรัสรู้ธรรมแต่ท่านพราหมณ์โกณทัญญะเนี่ยท่านบอกเลยว่าไม่มีทางเป็นอื่นพระราชกุมารเนี่ยยังไงก็จะต้องได้บรรลุธรรมแล้วตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน จะต้องเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับคือท่านโกณทัญญพราหมณ์เนี่ยท่านยืนยันข้อเดียวเป็นอื่นไม่ได้ พระราชกุมารเนี่ยจะต้องได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตามที่ท่านอสิตดาบทว่าเลยหรือกาลเทวินหรือศรีกาลเทวินว่าไว้ไม่เป็นอื่นท่านชูนิ้วเดียวเลยนี่คือ บารมีของท่านที่ท่านคือสั่งสมมาดีแล้วที่จะเป็น สาวกรูปแรกของพระพุทธองค์เนาะ เอาละคราวนี้หลังจากท่านได้ทราบข่าวนะหลังจากท่านได้ทราบข่าวว่า พระพุทธองค์ทรงเสด็จผนวชแล้วท่านก็มีความแบบกระตือรือร้นที่จะติดตามพระพุทธองค์แล้วก็ระลึกถึงพราหมณ์ที่เคยทำนายพยากรณ์ด้วยกันแต่ปรากฏว่าพราหมณ์เหล่านั้นตายหมดแล้ว ท่านไปตามหานี่เจอแต่ลูกก็เลยได้ลูกของพราหมณ์มาพราหมณ์เพื่อนสหายท่านนั่นแหละนะครับสหายท่านนี่ก็ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าเอาแต่ว่าผมจำชื่อบุตรของพราหมณ์เหล่านั้นได้ละกันนะครับบุตรของพราหมณ์สหายท่านเนี่ยได้แก่ท่านวัปปะท่านภัททิยะท่านมหานามะและท่านอัสสชินะครับรวมกับโกณทัญญพราหมณ์เนี่ยก็รวมเป็น5ก็สมมุติเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วกันนะครับก็ได้แล้วก็เลยชักชวนมาก็เลยมาติดตามพุทธองค์มาถึงเนี่ยครับ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยนะครับก็คือเขาดงคสิริเนี่ยแล้วก็ปรนนิบัติรับใช้พระโพธิสัตว์เนี่ยอย่างเต็มที่เต็มกำลังและเต็มใจด้วยนะครับพระพุทธองค์ของเรานะครับสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยยังไม่ตรัสรู้เนี่ยทรงทรมานพระกายที่เขาลูกเนี่ย แล้วก็บริเวณนี่แหละครับบริเวณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยนะครับทรงทรมานพระวรกายแบบพวกเดรัจฉีอ่ะพวกอเจละคนเปลือยอะไรพวกนี้พระองค์ทรงทำอย่างเต็มที่นะครับทรงอย่างเต็มที่ วิธีที่ทรงทรมานพระวรกายนี้เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคนะครับคือมียังไงผมเล่าย่อๆให้ฟังไม่ต้องเอาเยอะวิชาการจ๋ามันก็จะง่วงไปนะครับ ก็คือวิธีการด้วยข้อวัดสี่ข้อของพวกเดรัจฉีเนี่ยก็คือ ตปสีวัดนะครับตปสีวัดนี่คือ การบำเพ็ญเพื่อมีตบะนะครับก็คือเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแล้วไม่เรียบร้อยอ่ะเป็นคนแบบ เป็นผู้ทิ้งเสียแล้วซึ่งมารยาทอันงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่น เช็ดเลียมือเลียอะไรเงี้ยแล้วก็เช็ดอุจจาระด้วยมืออะไรพวกนี้ครับเป็นต้นนะอย่างอื่นผมก็ไม่ว่าเอาแค่ยกตัวอย่างเนี่ยมีร้านขายของด้วยนะร้านขายของแล้วจะมีพวกสไปซ์แล้วก็โค้กเนี่ยโค้กแบบจริงๆไม่ค่อยเจอแล้วส่วนมากเป็นโค้กเป๊ปซี่อินเดียน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับก็เรามาถึงตรง ที่จะเชิงถ้ำแล้วขึ้นไปหน่อยแล้วก็จะเป็นถ้ำผมให้ท่านดูภาพก่อนนะว่านี่คือวิวข้างบนนะครับในอดีตเนี่ยอาจจะมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่บ้างนะครับแต่อย่างว่า 2,500 ปีผ่านไปอะไรอะไรก็คงจะเปลี่ยนไปอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเล่าถึงวัดข้อแรกคือตปสีวัดเนี่ยเล่าไปแล้วว่าเหมือนทำตัวเหมือนไร้มารยาทสกปรกมอมแมมนะครับแล้วก็ทรง อดอาหารแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าสูขวัตก็คือ ปฏิบัติตัวเศร้าหมองอ่ะเมื่อกี้แบบเหมือนกับไร้มารยาทอะไรเงี้ยปฏิบัติตัวแบบคนไม่ครบอ่ะอันเนี้ยจะปฏิบัติตัวแบบ สกปรกเศร้าหมองเหมือนกับ มีน้ำเนิ้มอะไรก็ไม่ได้อาบหรอกครับจนแบบเนี่ยขี้ใครเป็นสะเก็ดเป็นอะไรไปหมดแล้วนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งเชคุชิวัตนี่ก็คือไม่ชอบใจในบาปอ่ะ จะทำอะไรก็โอ้โหจิตวิตกไปหมดเลยว่า จะเป็นบาปไหมจะไปเดินเหยียบอันโน้นอันนี้ไหมนะครับอันนี้ก็คือท่านพระอาจารย์ประจวบทิตสาโรนะครับที่ท่านกำลังห่มผ้าอยู่นะครับ แล้วก็ คนที่ใส่แว่นที่ไม่ได้ใส่งอบใส่หมวกเนี่ยก็คือท่านอริยะนะครับเป็นพระอินเดียพูดไทยได้ส่วนองค์ที่ ใส่หมวกกันแดดนั้นก็คือท่านพระอาจารย์ครูบาวชิระปานศรีนะครับพระทางเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับท่านอัธยาศัยดีมีความรู้เป็นพระที่ มีความรู้นะครับท่านก็เรียนจบสูงเหมือนกันนะครับในอินเดียท่านมาเรียนที่อินเดียนะครับ เอาละคราวนี้ เมื่อกี้เราพูดถึง เป็นคนเกลียดบาปกลัวจะทำอะไรแล้วแวงไปหมดว่าจะเป็นบาปแก่ตนจะเป็นบาปแก่คนอื่นนะครับ แล้วสุดท้ายคือปวิวิตวัตก็คือการบำเพ็ญเพื่อความสงัดคือต้องเข้าไปในป่าช้าเข้าไปที่แบบ ที่ป่าดงดิบหรือที่อะไรที่คนเขาไม่กล้าเข้าอ่ะคือใครเข้าไปอยู่ต้องจิตตกอ่ะแต่ก็ทรงเข้าไป ก็ยังไม่ได้อีกท่านบำเพ็ญจนแบบทรมานจนสุดๆก็ยังไม่ได้หลังจากที่ไม่สำเร็จแล้วพระพุทธองค์นี้ก็ทรงมาใช้แนวทางว่าเอาอย่างนี้แล้วกันก็จะ ฉันหรือกินอะไรเนี่ยนะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินขี้ของโคอ่ะนะกินขี้ของโคแต่ไม่ใช่โคแก่นะเป็นลูกโคนี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณหน้าถ้ำแล้วนะครับผมให้ดูนะครับระหว่างนี้ผมขอพูดไปด้วยเดี๋ยวมันจะ ไม่เดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับผมแล้วก็คือทรงถือ เรื่องอุเบกขาปฏิปทาก็คือ ถ้าในฤดูหนาวมีหิมะตกเนี่ย พระองค์เนี่ยจะไม่หลบไม่ห่มผ้าไม่เข้าไปหลบในถ้ำจะไปนั่งตากหิมะตากลมอยู่อย่างนั้นนะครับผมพอถึงฤดูร้อนนะก็จะอยู่ในที่แจ้งอย่างนั้น นะครับ พอกลางคืนก็ทรงบรรทมที่ตามกระดูกศพในป่าช้าอะไรพวกนี้ครับผมพวกเด็กเลี้ยงโคหรืออะไรมาก็เยี่ยวปัสสาวะรดมั่งอะไรมั่งก็ทรงไม่ถือโทษโกรธอะไรนะครับเอาไม้แยงหูอะไรพระองค์ก็ไม่ทรงโกรธนะครับคือปฏิบัติแบบสุดๆนะ ถ้าเป็นเราอะตายเรียบแน่ๆครับผม <laughs> แต่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ทรงไม่ธรรมดาแล้วก็ทรงกัดฟันกัดลิ้นกดเพดานอะไรเนี่ย กั้นลมหายใจอะไรต่างๆนะมาทรมานเต็มที่ก็ยังไม่บรรลุนะครับ จน ขนาดไหนจนขนาดพวกเทวดาเข้ามาห้อมล้อมมารุมกันบอกว่าโอ้ย พระสมณะโคดมทำกาละแล้วก็คือตายแล้ว นี่ฆ่าตัวตายชัดๆเลยพระสมณะโคดมตายแล้วเทวดาพวกหนึ่งก็บอกว่าอ๋อยังไม่ตายหรอกแต่ว่าสลบไปอะไรอย่างเงี้ยก็ กำลังบำเพ็ญทรงกำลังบำเพ็ญเพียรความเพียรอยู่เนี่ยขนาดเทวดา ยังพูดอย่างเงี้ยนะแล้วโอ้โหถ้าเป็นคนสามัญทั่วไปไม่ได้สั่งสมบารมีมาก็ตายแต่เอาละถ้าคนธรรมดาทำอย่างนั้นแล้วตายก็ยังถือว่าตายขณะพยายามแสวงหาธรรมพุทธองค์ก็ทรงสรรเสริญนะความตายแบบเนี้ยไม่น่ากลัวตายขณะที่เราพยายามที่จะแสวงหาธรรมเนี่ย มันไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้ก็เราก็เห็นหน้าผา ก็ถ้ำเล็กๆคือผมมีความเห็นส่วนตัวอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือวัดทิเบตนะทิเบตทางวัดทิเบตเขาดูแลที่นี่นะครับแต่ทิเบตเนี่ยต้องเข้าใจท่านก่อนนะครับว่าท่านชอบสร้างอะไรบนเขามันอลังการแล้วก็คือ ที่ทิเบตเขาอยู่กับภูเขาอะครับนี่คือทางหน้าถ้ำทางทิเบตก็เลยมาสร้างเนี่ยครับสิ่งก่อสร้างข้างๆถ้ำอะไรเนี่ยคือ ถ้าเป็นผมก็ทางผมรู้สึกว่า ทำไมไม่ปล่อยให้ถ้ำเป็นธรรมชาติประทานโทษแต่ว่าอย่างที่บอกเราไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่า ความ ประเพณีวัฒนธรรมหรือว่ารูปแบบมันต่างกันทางทิเบตเขาอยู่กับ ถ้ำกับเหวกับ หน้าผาเงื้อมผาหน้าถ้ำอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นที่เสริมสร้างศรัทธาเราก็อนุโมทนาด้วยก็ไม่เป็นไรครับก็ ดีในแบบของเขานะครับเพียงแต่เราพูดถึงความชอบส่วนบุคคลของเราเฉยๆเนาะอาสาธุ เอาละทีนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไป เข้าไปในถ้ำแห่งนี้ท่านจินตนาการภาพว่าถ้าไม่มี ปูนที่โบกขึ้นมาซ้ายขวานี่ลักษณะถ้ำก็จะเป็นเว้าขึ้นไปนี่ที่หันหน้ามานี่ท่านพระอาจารย์อริยะนะรัฐอุตตรประเทศอินเดียท่านพูดไทยได้นะผมเนี่ยโอ้โหยอมรับท่านจริงๆนะครับ ส่วนที่กำลังกราบอยู่ก็คือ ท่านครูบาวชิระปานศรีนะครับพระที่เวียงจันทร์ท่านเนี่ยเป็นพระนักศึกษามาศึกษาที่ประเทศ อินเดียเนี่ย ระยะหนึ่งนานพอสมควรแล้วแหละนะครับก็ท่านก็ได้พาไปกราบวัดลาวด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวก็ผมจะมีคลิปให้ดูอยู่ในตอน EP ถัดไปโน้ตนะครับ แล้วก็ที่กำลังไหว้อย่างนี้ก็ท่านพระอาจารย์ประจวบนะครับทั้ง3รูปนี้ ก็ได้ไปสถานที่สำคัญในพุทธคยาในบางแห่งร่วมกับท่านด้วยนะครับสองรูปนี้พระอาจารย์วิชิระกับพระอาจารย์อริยะเนี่ยเราก็ได้ไป ที่เมืองปาตลีบุตรนะครับที่เมืองของพระเจ้าโศกโน้นร่วมกันอยู่หนหนึ่งนะครับก็หลังจากนั้นที่เหลือก็แยกย้ายกันครับท่านก็มีภารกิจของท่านส่วนท่านพระอาจารย์ประจวบท่านก็ บินกลับประเทศไทยก่อนนะครับ สาธุสาธุนี่คือข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ เรียกว่าพระโพธิสัตว์แล้วกันเนาะพระโพธิสัตว์ปรางทรมานพระวรกายแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้ำเนี้ยสูงน่าจะสูงประมาณ3เมตรเองนะส่วนความกว้างเนี่ยในถ้ำเนี่ยน่าจะกว้างประมาณ5เมตรนะน่าจะกว้าง5เมตรได้อยู่ประมาณนี้ครับ ลึกก็คงจะประมาณ5เมตรกว้างก็คงจะประมาณ5เมตรสูงประมาณ3เมตรผมเดาจากสายตานะอันนี้ก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอันนี้ก็คือกราบพระขอพรอะไรแล้วนะครับท่านโชคดีครับเราก็มีพระมาด้วยนะครับผมก็เป็นโยมก็ ดีใจครับคือเวลาไปเห็นที่ไหนเนี่ยเป็นพระจากพระอินเดียพระลาวพระไทย โอ้โหมันชื่นใจครับเวลาเห็นพระแล้วเรารู้สึกว่า มันอุ่นใจแม้ว่าเราจะยังเป็น คฤหัสถ์อยู่แต่ก็ดีใจอุ่นใจว่าโอ้ ศาสนาพระพุทธองค์ก็ยังทรงมีพระที่ท่าน คือยังไม่ใช่ยุคของโคตรภูสงฆ์อ่ะที่ว่าเอาผ้ามาพันแขนนะ ก็ไม่เป็นไรก็ต้องเร่งศึกษาปฏิบัติต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะมีบางทีคนอินเดียกับคนศรีลังกาผมก็แยกไม่ออกหรอกครับผมแต่ว่า ถ้า เนี่ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคนศรีลังกานะแต่คือมันแยกไม่ออกการแต่งกายหรือว่าอะไรแยกยากนะครับ แต่เอาเป็นว่าคนอินเดียก็มีนะคนอินเดียก็ขึ้นมากราบเยอะนะครับที่มาท่องเที่ยวก็มีแต่ว่าถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆก็อย่างเงี้ยแหละครับก้มกราบก็ไปกราบขอพรอะไรเงี้ยอันเนี้ยชาวพุทธแน่นอน 1,000,000%นะครับอนุโมทนาด้วย ลุงคนนี้ก็เหมือนกันนั่งประจำอยู่เนี่ยจะพุทธหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าสององค์นี้คือเทพทางพุทธหรือฮินดูน่าจะฮินดูหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าคุมดูจากการคุมผ้าจนเห็นแต่หน้าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเทพทางฮินดูถ้าผิดถูกขออภัย แล้วก็ผ่านมา1 ปีแล้วผมก็จำไม่ได้นะเนื่องจากไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้มาบรรยายนี่เพดานถ้ำนะครับเพดานถ้ำนี่ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมผมถึงตรงไหนแล้วล่ะพุทธองค์ทรงทรมานอะไรก็เรียบร้อยแล้วล่ะคราวนี้ ก็ด้วยพระบารมีที่ทำมาก็เลยทำให้ทรง ลำพึงว่าโอ้เนี่ยเราบำเพ็ญทุกกรกิริยาเผ็ดร้อนขนาดเนี้ยก็ยังไม่บรรลุยังไม่ตรัสรู้ นะแล้วก็เลยทรงระลึกขึ้นได้ด้วย บารมีพระองค์อะว่าโอ้ อย่างเงี้ยมันเปรียบเสมือนกับ ไม้สดชุ่มด้วยยางตั้งอยู่ในน้ำอันนี้ข้อแรกมสีก็ไม่ติดข้อ2เปรียบไม้สดชุ่มด้วยยางตั้งอยู่บนบกไกลน้ำอันนี้มันก็ไม่ติดมสีไฟก็ไม่ติดข้อที่3เปรียบเสมือนไม้แห้งเกาะเนี่ยตั้งอยู่บนบกไกลน้ำด้วยคือไม่ชุ่มด้วยน้ำอ่ะอันเนี้ยก็คือสีติดนะสีติดไฟเลยนะครับทีนี้พระพุทธองค์ก็เลยอุปมาเห็นอย่างนี้ก็เลยว่า ท่าทางพระองค์จะทรง ปฏิบัติทรมานพระกายหนักไปนะ ไม้แห้งเกาะเนี่ยที่อยู่ไกลน้ำเนี่ยก็อุปมาก็เหมือนกับอะไรก็เหมือนกับสมณะหรือพราหมณ์เนี่ยที่มีกายและใจก็หลีกออกจากกามแล้ว คือไม่มีความพอใจในกามไม่ติดในกามอะไรทั้งสิ้นละได้ด้วยดีทีนี้อันนี้แหละถึงจะควรเพื่อจะรู้เพื่อจะตรัสรู้คราวนี้พระอรรถกถาบางคนบอกอ้าวไหนตอนท้าวสักกะไอ้ตอนท้าวสักกะไอ้มาดีดพิณสามสายอยู่ไหนล่ะเราจะบอกว่าไอ้ท้าวสักกะมาดีดพิณเนี่ยพระอัฏฐาจารย์ท่านรจนาขึ้นมาก็คือท่าน พระอัฏฐาจารย์สมัยก่อนท่านก็มีอภิญญานะคือบางทีเราอย่าดูถูกไปแต่ผมพูดเสริมเข้ามาแล้วกันก็คือ พระท้าวสักกะก็เลยมาดีดพิณสามสายให้ดูสายหนึ่งตึงสายหนึ่ง หย่อนสายหนึ่งพอดีเสียงไพเราะนะ คือหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรง รำลึกได้อย่างนั้นแล้วก็เลยทรงคิดว่าโอ้เนี่ยเราปฏิบัติตึงไปหย่อนไปก็ไม่ดีแล้วก็ลงทรงระลึกได้ว่าในสมัยเราเป็นราชกุมารเนี่ย ทรงประทับที่ใต้ต้นหว้า คือพระราชบิดาพระเจ้าสุโธทนะกำลังทำพิธีจรดพระนางขันแรกนาขวัญพระพุทธองค์ทรงเข้าปฐมฌานได้นะแล้วก็เกิดปีติเกิดสุขอะไรการสงัดจากกรรมเนี่ยทรงรู้สึกว่าโอ้คือ มันคือความสุขความสงบแหละ ก็อย่างนี้แล้วพระองค์ก็เลยคิดว่าเอาละ ถ้าอย่างไรเราจะไม่ตึงละเราจะกลับไปบริโภคอาหารหยาบข้าวสุกขนมนมสดอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็จะบริโภคพอประมาณเพื่อให้ ร่างกายนี้เป็นไปเพื่อการปฏิบัติเพื่อความตรัสรู้นะ หลังจากทรงระลึกได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ทรงกลับมาบริโภคอาหารทีนี้ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เห็นแล้วโอ้โหรับไม่ได้เพราะปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี่เป็นพวกพราหมณ์เนี่ยนะก็บอกหุ้ยอย่างนี้ไม่ได้ พระพุทธองค์เนี่ยเราปฏิบัติไม่ได้แล้ว คือพระสมณะโคดมเป็นผู้มากๆแล้วเป็นคนคลายความเพียรเวียนมาเป็นผู้มากๆแล้วไม่อยู่แล้วก็เลยพวกเราโกยหนี กันหนีจากพุทธองค์ประท้วงอ่ะแต่คงลึกๆก็คงว่าก็ นึกเสียดายอยู่นั่นแหละแต่ก็คงเคารพพระองค์อยู่นิดๆอยู่แหละคงเคารพพระองค์อยู่แต่เขาเห็นว่าเอ้ย เป็นผู้ที่ ไปไม่ถึงเส้นชัยแล้วแหละเข้าใจผิดอ่ะก็เลยพากันหลีกหนีไปคราวนี้พระพุทธองค์อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเกิดอะไรขึ้นพุทธองค์ก็ทรงอยู่ในราตรีนั้นทรงอยู่ด้วยอานาปานสติพิจารณาลมหายใจเข้าออกเป็นส่วนมากแล้วก็ทรงเกิดพระสุบินมหาสุบินนิมิต5ประการมีอะไรมั่งฝันข้อแรกเลยฝันว่าทรงมีพระวรกายที่ใหญ่มากบรรทมอยู่เหนือขุนเขาหิมวันคือเอาหัวเนี่ย ท่านลองหลับตาเนี่ย ศีรษะพระเศียรเนี่ยเกยเอาเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาหิมาลัยนี่เป็นเหมือนหมอนเลยนะแล้วก็พระหัตถ์ทั้งซ้ายทั้งขวานี่ก็หย่อนลงไปในมหาสมุทรทั้งสองด้านนะส่วนพระบาทก็คือเท้าทั้งสองก็หย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศใต้นะอันนี้ข้อนี้เป็นในว่าจะทรงตรัสรู้อย่างแน่นอนนะ ข้อที่สองนี่ทรงสุบินว่าหญ้าคาขึ้นที่สะดือที่ท้องเนี่ยนะพุทธองค์ ก็ทรงทราบโดยในว่าจะได้ประกาศธรรมแล้วข้อที่สามเนี่ยทรงฝันว่ามีหนอนสีขาวหัวดำนี่ไต่ขึ้นมาเต็มเลยเต็มเท้าพระองค์เลยไอ้ข้อเนี้ยทรงทราบโดยในว่าคฤหัสถ์คนที่นุ่งห่มขาวจำนวนมากจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะตลอดชีวิตข้อที่สี่ก็คือทรงพระสุบินว่านกสี่เหล่ามีสีต่างๆนี่บินมาจากที่ทั้งสี่ตกลงแทบเท้าพระองค์พอตกลงมาแล้วนกหลากสีก็กลายเป็นสีขาวทุกตัวนั่นก็หมายความว่าในวรรณะทั้งสี่คือพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรเนี่ยจะออกบวชในพระธรรมวินัยนี้แล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกวรรณะกัน เอ้าแล้วจันทานไปไหนล่ะผมบอกแล้วจันทานคือคนนอกวรรณะแต่จะภาษาอะไรกับจันทานนี้เมื่อขนาดวรรณะที่สี่ที่เขาเข้มขนาดนี้แล้วพระพุทธองค์ยังให้เป็นวรรณะเดียวก็คือไม่มีวรรณะคือเป็นอริยวงศ์เนี่ย แล้วจันทานจะเหลือหรือจันทานเนี่ยสบายเลยมีสาวกหลายองค์ก็เป็นจันทาน ตรงนี้เป็นภายในสิ่งก่อสร้างที่ทิเบตเขาสร้างมาก็จะมีพระพุทธรูปแบบมหายานให้กราบไหว้นะครับเดี๋ยวผมรีบเล่าไปก่อนเดี๋ยวจะไม่จบก็สวยงามครับอนุโมทนาด้วย พระสุบินข้อที่5ทรงพระสุบินไปว่าเนี่ยทรงเดินไปมาบนเขาที่มันมีแบบ คูด เอาเป็นว่าพูดง่ายๆว่าขี้สกปรกขี้เดินไปตามภูเขาที่มีแต่ขี้เลยแต่ขี้พวกนั้นน่ะไม่เปื้อนพระองค์เลยแม้แต่น้อย ข้อนี้พระองค์ก็ทรงทราบว่าโอ้โหลาภสักการะคือขี้นี่เต็มไปหมดเลย นะแต่พระองค์ทรงไม่ติดคือขี้เราไม่สามารถแปดเปื้อนพระองค์ได้พระองค์ไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่พัวพันอะไรทั้งสิ้นกับลาภสักการะ ที่เป็นเหมือนขี้เหล่านี้นะครับ อันนี้ก็คือมหาสุบินนะครับเอาละก็จบกันพอดีนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาว่ากันต่อนะครับเรื่องที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสแล้วผมจะพาท่านไปชมอาสมแล้วก็แม่น้ำโมหนีที่พุทธองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โปรดชฎิลสามพี่น้องเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับกราบสาธุสาธุสาธุ